โอมบ่าวดินสีมา ต่อ อี พี ที่สองครับ ผม สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับมาต่อ อี พี ที่สองครับ เก็บหน่อไม้อีกโซนใหม่ครับ ปาติทูพี่น้อง บ่ได้มา โซนนี่ หลายมือแล้วครับ ขึ้นเหี่ยวเบิดพี่น้องผม โอ้กินฮอด ทีมงานแม่แม่เด้แม่นิดแม่กิดนะครับ จอยครับ เป็นติดตุลาเพิ่นกับบไดมาครับมือนี่บ่าวดิน บ่าวบอยมา ลองคิดให้พี่น้องเบิ่งน้ำครับหาหน่อไม้ ได้อยากได้กินครับ แหนงหน่อยๆเป็นสีอ่อนๆเด้อพี่น้องผม ไปปอกแกงแสบคือหยังนี่ครับเห็ดหน่อยๆก็จิตลิดแนวนี่ครับ ขึ้นเหี่ยวขึ้นเหี่ยว แต่ก็ยังมีพ่อให้เก็บได้เล่มอยู่ครับพี่น้องครับ ครับผม โอ้ก่อนนี่ หน่อไม้สีเขียวครับพี่น้อง สีเขียวนี่บ่งบอกถึงหยอดหวานๆอ่อนๆนะครับพี่น้องพวกนี้ครับ ครับผม ครับ หน่อไม้สีเขียวสวยๆครับ โอ้ย อ่อนๆเลยครับพี่น้อง ครับ ยอดอ่อนๆสวยๆเลยครับ อู้แดงอ่อนๆพี่น้อง ปาดพี่น้องครับ เบาดินบไดมา โซนนี่ซอกมือขึ้น แบบงามเลยพี่น้อง อู้ย มึงไง สวยๆเลยครับ นี่พี่น้อง สองแหนงบักใหญ่เลย ครับ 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 แหนงอ่อนๆเลยครับ อ่อนๆครับพี่น้องครับ มนครับพี่น้องมนครับพี่น้อง โอ้ย พี่น้องครับ ปาด ขึ้นแบบหลายเลยพี่น้องผม เราดินบ่ได้มา สองมือกับบาบอยครับพุ่นนะขึ้นเต็มเลยครับพี่น้องครับ โอ้สวยๆเลยครับ น้ำแตกน้ำแตนพี่น้อง ก้อนน้องใหม่เพิ่นจะซุ่มนะครับ ช่วงเช้าๆนี่แหละครับเพิ่นจะค่ายน้ำออกมาแล้วกัน นอนพี่น้อง โอ้ยอวบๆเลยพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง ปาดพี่น้อง โอ้ยครับโอ้ย พี่น้องผม นะ โอ้ย นี่แต่ เพิ่นบอกเขาครับเพิ่นพี่น้องเพิ่นบอกเขามากครับ โชคดีโชคดีครับ นะครับ เบิ่งพี่น้อง ครับ ครับผม นี่แหนงงามๆเลยพี่น้องครับ แหนงสวยๆเลยครับ โอ้พี่น้อง อี พี ที่สอง สุดหมานครับ หาหมองสีใส่กับพวกนี้พี่น้อง บอกมันบาดินกับสิปาดเอาครับ อ่อนนี่พี่น้อง นี่ เสียบลง ครับผม คุณน่ะแหงหน่อไม้ งามเลยครับ โอ้ยกระตาขวมพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง มา ขึ้นเต็มเลยพี่น้องครับ โอ้ คุณน่ะ คุณน่ะ เสียงหักดังโป๊กโป๊กพี่น้อง วาดเมื่อกี้มาสิหลายปานนี่ครับพี่น้องครับ ตรงนี้ครับ สวยๆเลยพี่น้องครับ โอ้ย ผุนแม่สีผุนข้างในครับ
โอ้จัมโบ้แฮะ
อ่านครับ อี พี ที่สองได้แบบคัก
ต่ออีทีหลัง
ครับผม ป้าบอยไปฟังผม อ่าครับ หน่อยอยู่ ครับผม แบบคักเลย เออ พี่น้องครับ ครับ ปาด อี พี ที่สองเต็มกระต้าเลยครับ พี่น้องคนบอกเขามากครับมึงเนี่ย เว้ย ตอนซ่อนมาครับพี่น้อง นะ พี่น้องครับ อ่อนๆเลยครับ
นี่ผัก
จัดเต็มคาราเบลเลยครับ
มาบ่ทันเห็นแต่ขอกของจูนพูน
<laughs>
ข้าวเดียวเออ้
เฮ ยพี่น้องเบิ่งเนี่ย
เดี๋ยวแต่ขอของจูนพูนอยู่คนๆเนาะ
หนาคักพี่ครับ
เออให้ตังค์นำเนี่ยเด้อ
ตอนซ่อนเนาะเอามันบานออกสิว่าบ่อย เอาไปเออ เว้
เฮ้ยพี่น้องเบิ่งเนี่ย
ยเต็มคาราเบลเลยครับ ตอนซ่อนเนาะ
อืม สากหลาก
เห็นแต่ขอก
เฮ้ยเห็นแต่ของผมหักไว้เห็นบ่
อื มหน่อยเออขอบคุณครับพี่น้องครับขอบคุณหลายครับ
กอท่านตรงดินทราย
ครับผม อี พี ที่สองสุดหมานเลยครับพี่น้องครับเกือบบ่มาโซนใหม่
คือบอกของไม่พอ
อี พี ที่สองนะครับ เมืองเนี่ยครับเอ้ยได้ล่นกระตาหุ่นของเมสีแหง ของเบาดินครับ
รถจะจอดรถครับ
เต็มคาราเบลเลยครับ
ไม่ได้ลง
ปูนนะแหนงอ่อนๆอวบๆเลย โซนที่สองถือว่าหมานสุดๆครับโมมีหมองสีใสครับพี่น้อง
อิ่มเลยระวังเฮียเด้อ
ขอบคุณขอบคุณฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานครับอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
พบกันไหมครับผม
ครับผม